สวัสดีครับทุกคนผมเซกายนะครับสบายดีไหมอ๋อผมไม่สบายก็มาตรงนี้ จริงอ๋อวันนี้ผมมา wat pho นะครับ เพราะว่า this day ผมทำงานกับเรียนนั่งทำใช่ไหม ไม่ไหวเจ็บหลังมาก แล้วก็เอาเบาทำงาน JTBC ทำไทยรูปที่บ้านใช่ไหม อันนี้ก็นั่งใกล้6ชั่วโมง7ชั่วโมงนะ แล้วก็เล่นเกม PlayStation ใช่ไหม ก็นั่งแบบนี้โอ้ไม่ไหว ก็วันนี้ผมทำ Gush Cloud ว่าอยู่ไหนมาสดีที่สุด แต่ Gush Cloud บอกว่าที่ wat pho มี thai massage จริง ๆ ก็วันนี้ผมมามาสเจ็ดทวันว่าเข้าด้วยกันแล้วก็เช็คเท่าไหร่ดีๆ แล้วก็วันนี้คิดว่า Gush Cloud ใจตังใช่ไหมก็แพงสุดทำแพงสุดดีกว่า <laughs> โอเค เข้าเลยผมไม่ไหวแล้ว ผม stand up ก็ไม่ไหวดีจริง Let's go let's go let's go let's go ใช่ครับอ๋อผมเจ็บอ่ะครับมากนะครับอะไรดีนะครับพี่
แนะนำเป็นนวดไทยค่ะ
thai massage แล้วครับ1ชั่วโมง480ปกติทำ1ชั่วโมงใช่ไหมนะครับแล้วก็ผมก็1ชั่วโมงนะครับ
A few moments later.
เปลี่ยนเสื้อก่อนสีเขียวจะใช่นะอ๋อจริง
ทำไมอ่ะสีเขียวผิดตรงไหน Why?
ไม่ใช่ว่าเพราะว่าสีเขียว ปกติผมไม่เปลี่ยนเสื้อเอาใส่ไงโอ้ชิกว่าโอ้โอเคใกล้พุดไม่ดี이거
นั่นแหละ
น่ารักเหรอพูดเล่นเหรออย่าลุงอินเดลุงดูดิโอ้โหชายมากจริง <laughs> ขอบคุณครับ
คือลูกค้ามีอาการปวดเมื่อยช่วงไหนไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่ไหวเจ็บหลังมาก
งั้นก็จะทำการนวดนะคะ
ครับโอ้ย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 กลัวมากๆเลยไม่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 ใช่ใช่ใช่ acting ผู้ชายไม่เจ็บว้าวว้าวว้าวทำไมอายุ23แต่เจ็บทุกที
We have a Thai massage in Korea นะ
아 เยอะเยอะมากแพงด้วย
How much?
1 ชั่วโมงเท่าอันนี้ใกล้3,500 5,000
บาท
เออ
อู้
ก็เพราะว่านี้คนเกาหลีมาเที่ยวไทยชอบทำ massage เยอะเออ 야, 이거 아프다. 어?
ทำยา relax
어, relax, relax. 야, 잠깐만. Relax ก็ไม่เจ็บ relax ก็ไม่เจ็บ relax ยังไงดี ปกติตรงนี้มีลูกค้าคนเกาหลีเยอะไหม
ตรงไหนเหรอ
wat pho
ที่เขาบอกว่า
อ๋อเหรอ
ที่นี่คนเกาหลีมาเยอะ
โอ้โห ว้าคนเกาหลีเก่งนะ
ทำไมหาเจอ
ไอ้ทุกคนรู้ทุกที่แต่ผมอยู่ไทย4 ปีแล้วแต่ทำไมผมไม่รู้ทุกที่รู้ทองหล่อเอกมัยสุขุมวิทข้าวสารรู้ดีที่สุดอยู่ศรีนครินทร์ผมบ้านลุมพินีศรีนครินทร์ถ้า subscriber ชอบมาสาจริงๆก็มาที่นี่ดีที่สุด ผมไม่เคยเจ็บมาก ใช่เพราะผมไม่เคยไปมาสา Camera angle อันนี้โอ้โห
อยู่ใคร
ไม่ไม่ไม่ทำไมอ๋อผู้ชายไม่ใคร แต่เคยใครอยู่เออโอ้คือว่า Jesus Christ มาอ่าอ่าอ่ายาโอ้ว้าอ่ะ야, 이 굉장히 뭐야 뭐야 뭐야. 야, 잠깐만. 야, 잠깐만. 잽. 어. 우와. 우와. 어?
อันนี้คือแบบไม่ได้ลงแรงอะไรนะ
어?
ชีบอกว่าอันนี้ชี massage แบบเบามาก
เหรอเอ้โกหก 야, 야, 에이. 아! <laughs> 저.
야. ทำไมขวาเจ็บกว่า아니구나 아니구나เจ็บเท้า아니구나
จะยืดหน่อยนะคะ มือประสานกัน
이 뭐야 뭐야?
นิดนึง
어, relax.
ละเอียดนะคะ
오케이 오케이 오케이.
หนึ่ง สอง
야, relax
อย่าเกร็ง อย่าเกร็งไงอย่าเกร็ง
relax 막
สอง ลองอีก ไม่ต้องเกร็งนะคะไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็งเลย
Relax เหรอคะ Relax ไม่ได้นะคะ Relax ไม่ได้ ว้าวว้าว
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้1 ชั่วโมงแล้ว
Yes.
เหรอ
ใช่
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้สบายจริง จริง ปกติผมทำนี่ก็ตุดุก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 นี่แต่โอ้สบายมากจริงชอบ ไม่รู้ว่าพูดยังไงดี แต่ feeling อันนี้ดีจริงมากชอบมาก feeling ไม่มีหลังแล้ว <laughs> แล้วก็ feeling ไม่มีบนแล้วจริง ผมพยายามเข้าแรงอยู่นี้ทุกเทก็นั่งได้ใช่ปะแต่ถ้าในที่บ้าน โอ้ โอ้ ไม่เจ็บไม่เจ็บให้ผมเคยปากเยอะแล้วมาสเจ็บกว่า <laughs> มาสเจ็บกว่า ผมพยายาม relax จริงนะครับแต่ไม่ไหวจริง relax ไม่ได้โอ้โห ถ้ามีเวลาผมคิดว่าผมมาอีก100%แต่จะโหลดอยากนิดนึงคิดว่าถ้าอยากมาก็ขึ้นแท็กซี่หรือขึ้น Grab ดีที่สุดผมคิดนะแต่ up to you ทุกคนเพราะว่าผมกลัวว่าทุกคนมาตรงนี้มาซาเสร็จแล้วแต่ขับรถได้ไหม เพราะว่าผมไม่มีแรงจริง วันนี้ผมคิดว่าผมไปกับ Grab ดีกว่า ขอบคุณทุกคนดู YouTube ผมนะครับ Don't forget to subscribe, like, share and ring the bell and comment อะไรดี up to you ก็ได้ โอเคไหม ขอบคุณนะครับทุกคนเจอกันโชคดีเป็นห่วงบาดีดีๆนะครับ ถ้าไม่สบายก็มา wat pho นะ โอเคเจอกัน